จักรวรรดิโรมัน อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่คุณรู้ไหมว่าอะไรคือ ห้า สิ่งที่ทำให้โรมันยิ่งใหญ่จนโลกยังจดจำ อันดับ ห้า กองทัพโรมัน วินัยและยุทธวิธีที่ยอดเยี่ยม ช่วยโรมขยายอำนาจ และรักษาดินแดนอันกว้างใหญ่ อันดับ สี่ กฎหมายโรมัน หลักการและระบบที่ชัดเจน กลายเป็นต้นแบบของกฎหมายสมัยใหม่ทั่วโลก อันดับ สาม สถาปัตยกรรม โคลอสเซียมและพาเทออน งดงามและทนทาน สร้างแรงบันดาลใจจนถึงทุกวันนี้ อันดับ สอง ระบบการปกครอง วางแผนและจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้จักรวรรดิมั่นคงและดำรงอยู่ยาวนาน อันดับ หนึ่ง อิทธิพลทางวัฒนธรรม ศิลปะ ภาษา และแนวคิดทางการเมืองของโรมัน ยังคงส่งผลต่อโลกยุคปัจจุบัน นี่คือ ห้า อันดับสิ่งที่ทำให้จักรวรรดิโรมันยิ่งใหญ่ อย่าลืมติดตามและกด Subscribe เพื่อชมเรื่องราวสุดน่าทึ่งต่อไป